สวัสดีครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ กลับมาเจอผมอีกแล้วนะครับ มะยูสคาร์นั่นเองนะฮะ มาเจอกับผมว่าจะเจอรถเข้าใหม่นะฮะวันนี้ก็มีเข้ามาอีกแล้วนะครับสำหรับเก๋งซีดานนะครับ รถระดับผู้บริหารนะครับนี่เลยนะครับ เป็นตัว Honda Accord Gen 9 Minorchange นะครับ 2.0 นะครับ สีเทานะครับผมเพิ่งเข้ามาใหม่นะฮะคันนี้เลขไมล์เพียง 106,000 กิโลเท่านั้นเองนะครับ นะเห็นถามกันเข้ามาหลายคนนะครับ ก็จัดมาให้แล้วนะครับ สนใจนะฮะสามารถติดต่อสอบถามได้เลยที่เบอร์ 0843848404 หรือว่าแอดไลน์เบอร์ผมเบอร์นี้ได้เลยนะครับ นะคันนี้สวยมากเพิ่งเข้ามาเองนะครับจัดไฟแนนซ์ยอดจัดล้นๆเลยนะฮะคันนี้ค่าตัวเพียง 599,000 บาทเท่านั้นเองนะครับนะใครที่สนใจก็นะครับให้ไวอย่ารอช้า เพราะว่ามีคันเดียวเท่านั้น นะครับผมแต่ก่อนที่เราไปชมนะรบกวนเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งท่านหน่อยนะครับ อ่ะตัวนี้นะครับก็เป็นตัวโฉมใหม่นะครับนะด้านหน้าก็จะเป็นไฟหน้าแบบ Full LED Daytime Running Light นะครับกระจังหน้าดูหรูหราโฉบเฉี่ยวนะครับ นะเป็นตัว 2.0e นะครับผม นี่เลยป้ายทะเบียนก็จะได้เป็นป้ายทะเบียนกรุงเทพแล้วนะครับ นะตัวรถเดิมๆไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำการันตีบอดี้โครงสร้างนะครับ นะใครที่สนใจก็ติดต่อนะฮะกริ้งกลางมาได้เลยนะครับคมสันต่างๆเดิมๆนะรถบางๆเลยนะฮะ ล้อแม็กขอบ 17 ยาง Bridgestone นะฮะ ตัวนี้ได้เป็นยาง Bridgestone ปี 2022 นะครับ สัปดาห์ที่ 36 นะครับ นี่เลยนะฮะดิสเบรก4ล้อนะครับ นะ เป็นรถที่รถเก๋งซีดานระดับผู้บริหารที่ขับดีมากนะฮะนุ่มนวลนะครับ กระจกพับปรับไฟฟ้าไฟเลี้ยว LED นะครับ นี่เลยนะฮะสีตัวรถไม่มีผิดเพี้ยนเลยนะฮะ นะครับก็เข้ามาก็นะครับมาทำรีวิวให้นะครับพี่ๆเพื่อนๆได้ดูก่อนนะฮะตัวนี้นะฮะหุ้มด้วยหนังนะครับ แล้วก็มีลายไม้นะครับ เสริมความหรูหราให้กับตัวรถกระจกไฟฟ้า นะครับ ตัวรถนะครับ นะเป็นตัว Accord นะครับ ตัวเครื่อง R 20 นะครับ นี่เลยแผ่นปุ่มแผ่นเพจตัวนุงน็อตต่างๆ ไม่มีขยับเลยนะครับตะเข็บเม็ดอาร์ตต่างๆ ชัดเจนนะครับเพื่อน นะชัดเจนเลยนะครับรถของเรารับประกันบอดี้โครงสร้างนะครับ แก้มเดิมนะครับ เบาะไฟฟ้าคู่หน้านะครับนะดาร์ชบอร์ดต่างๆนะฮะสวยๆเลยนะครับ ไม่มีแบบแตก นะครับ ไม่มีร้าวนะครับ นี่เลยนะฮะ คู่มืออยู่นะครับ เกียร์ Auto นะครับ มีม่านด้านหลังมาให้ L Auto นะครับ มีกล้องถอยหลังนะครับพวงมาลัย multi cruise control นะครับนะ รายละเอียดภายในนะฮะค่อนข้างสวย ข้างสวยเลยนะครับ ด้านหลังนะครับ มีม่านมาให้นะครับ นะมีม่านมาให้มี welcome light นะครับนะ ตัว sealer ต่างๆเดิมๆนะครับ นี่เลยนะฮะสามารถเข้ามาดูรถมาทดลองขับกันได้เลยนะครับ ที่เสรีไทย 70 มีนบุรีกรุงเทพนะฮะมีแอร์ด้านหลังมาให้นะครับ นะ นี่นะครับ แล้วก็ ด้านท้ายนะครับ ก็ไฟท้ายสีรมดำนะครับนะไฟท้ายจะเป็น LED นะแบบ 3 เส้นนะฮะเขาเรียกไฟท้ายแบบเบนซ์ นะครับผมนะไฟเลี้ยวก้อนถอยหลังก็จะไฟเลี้ยวกับไฟถอยหลังเป็นหลอดไส้นะครับ นะด้านหลังก็ดีไซน์นะฮะหรูหรานะฮะสไตล์รถระดับผู้บริหารนะครับ มีกล้องถอยหลัง มาให้นะครับ ด้านท้ายตัวนี้นะครับ สามารถพับเบาะได้นะครับ ตัวตะเข็บเม็ดอาร์ตต่างๆนะฮะเดิมๆเลย นะฮะมีธงมีถาดตั้งหลังมาให้นะครับ หูยางอะไหล่ใหม่มากนะครับเพื่อน ยางอะไหล่ใหม่มากนะฮะยังไม่ลงพื้นเลยนะฮะยังมีเห็นปะ นะครับ อันนี้ยังไม่ลงพื้นเลยนะครับ นะมาดูรถมาทดลองขับกันได้เลยนะครับ เปิดทุกวันเวลา9โมงถึง6โมงเย็นนะฮะสำหรับใครที่หานะครับ รุ่นนี้อยู่นะครับ แนะนำเลยนะฮะคันนี้แนะนำเลยรถสวยนะครับ นะมีม่านด้านหลังต่างๆมาให้นะครับ มีม่านตรงด้านข้างมาให้นะครับ มีนะที่เขี่ยบุหรี่มาให้นะครับ นี่นะครับผม เบาะไฟฟ้าฝั่งคนขับปรับได้ถึง8ทิศทางนะฮะตัวนี้ยังไม่มี Memory Set เบาะมาให้นะครับ เบาะเบิดต่างๆสวยๆเลยนะครับ ตัวนี้นะครับเป็น Push Start ด้วย นะครับเป็น Push Start Air Auto นะครับ Air Auto แบบ Dual Zone นะฮะนะสามารถแยกองศาซ้ายขวาได้นะครับ นะฮะ touch screen นะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตเปิดเอกสารให้ดูแป๊บหนึ่งนะฮะตัวนี้รถปี 18 นะครับนะปี 18 150 แรงม้านะครับ 155 แรงม้า จดทะเบียนนะฮะวันที่ 23 สิงหา 61 นะครับ คู่มือต่างๆอยู่ครบนะฮะ นะสมุด warranty นะครับก็อยู่นะครับ อยู่ครบเลยนะฮะ 2.0e นะครับ นะเข้าศูนย์นะครับเมื่อปีที่แล้วนะครับประวัติศูนย์ด้วยเข้าศูนย์ปีที่แล้วไมล์90,000นะครับตอนนี้ไมล์106,000นะครับนี่เลย นะเข้าศูนย์ตลอดนะครับ นะระยองออโต้โมบิลนะครับนะตัวนี้นะฮะเห็นไหม รถนะฮะประวัติศูนย์ตลอดเลยนะครับ นะฮะ ตัวนี้มีกล้องถอยหลังมาให้นะครับกล้องถอยหลังจะอยู่ข้างบน นะครับ นะสามารถเลือกได้ด้วยนะฮะ เลือกได้ด้วยนะครับอันนี้จะเลือกเป็นเลน Y นะครับ นะครับ เบรกมือจะอยู่ตรงขานะครับ ตรงนี้นะฮะตัวนี้รองรับ ต่างๆก็จะเป็น FM AM CD นะครับ Bluetooth iPod ต่างๆ HDMI นะครับ ก็ได้หมดเลยนะฮะ ตัวนี้ยังไม่มีเนมาให้นะครับ เดี๋ยวพาไปดูห้องเครื่องกันหน่อยนะครับ นะห้องเครื่องกันหน่อยนะครับ 599,000 นะครับพี่ๆนะครับ สนใจให้ไวเลยนะ มีคันเดียวด้วยสำหรับ Gen 9 Minor Change นะครับ ตัวนนน็อตต่างๆ ไม่มีขยับเลย รถของเราการันตีบอดี้โครงสร้างไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำแน่นอนนะฮะตะคงตะเข็บเม็ดอาร์ตคางลงคางหน้าต่างๆนะครับ สวยๆเลยนะครับ เครื่อง K20 นะครับ นะเครื่อง K20 นะครับ ต่างๆนะครับ ตรงนี้นะครับ กระโปรงนะครับ ด้านหน้าซอกเซอร์ด้านในนะครับ ก็เดิมๆนะครับ นะก็อยากฝากนะครับสำหรับพี่ๆที่สนใจนะครับ กับรุ่นนี้ ก็ติดต่อหาผมได้เลยที่เบอร์ 0843848404 หรือว่าแอดไลน์เบอร์ผมมาดีได้เลยนะครับ ก่อนจากกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมมาอิสคาก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ